ใครว่ามีไอเดียแบบนี้ มีสาวนักศึกษามายืนอยู่นี่ด้วย มีขาวว่ะ น้อง น้อง ทำงานที่นี่เหรอ มา
มาเที่ยวเฉย
เหรอนึกว่ามาเก็บตังค์ที่นี่ ถ่ายรูปได้ป่ะ
ๆนะ ถ่ายรูปหนูเหรอ ถ่ายทำไม
แล้วอยู่เรียนอยู่ที่ไหนเนี่ย
เที่ยวอยู่บ้านสมเด็จ
บ้านศรีสมเด็จ
บ้านสมเด็จ
บ้านสมเด็จอยู่ไหน
อยู่แถววงเวียนใหญ่
โหมาไกลฮะ มากี่คนอ่ะ
มาคนเดียว
แล้ว มาเจ้าหน้าที่นี่เหรอรู้จักเจ้าหน้าที่เหรอ
ค่ะพี่เขานั่ง
พี่ชายเหรอ นึกว่าแฟนช่วยดูทำงาน ไอเดียอะไรเนี่ยไอเดียของใคร
คะ
ไอเดียของใคร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เหรอ
ผอมั้งคะ
ฮะ
ผอมั้งคะ
<laughs> เรียนอยู่ปีไหนแล้วเนี่ย
อยู่ปีสี่แล้วค่ะ
ปีสี่ก็จบแล้ว
ค่ะปีนี้ปี
อ๋อ แล้ว สาขาเอกอะไรเนี่ย
รัฐประศาสนศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์
ระวังตกนะคะ
การจัดการเหรอ
เออจะตาย
เมื่อกี้ถึง เราพบกันอีกเมื่อกี้ถึงตอนที่ถามว่า เรียนจบคณะอะไร ใช่ปะ คณะ
เอกค่ะ
เออเอกอะไรนะ
เอก
ลืม
รัฐประศาสนศาสตร์
คณะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
การจัดการ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้ว ถ้าจบแล้วมัน เรียนสายเนี้ย เขาจะไปเป็นอะไรกัน
เป็นได้หลายอย่างอะเป็นตำรวจก็ได้แต่เป็นสายปราบปรามอย่างเดียว
เป็นอะไร นะส่วน
ใช่
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแล้วตัวคุณเองจะเป็นอะไรครับจะไปทำงานเกี่ยวกับอะไรเมื่อจบมาแล้ว
ใช่ จริงๆแล้วอยากเป็นครู
จะเป็นครู
ใช่
จะสอนเด็กรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้สิ
แล้ว เพื่อนที่จบด้วยกันนี้ เขาว่าจะไปเป็นอะไรบอก
ส่วนมากก็จะเป็นปลัดกันนะคะปลัดอำเภอ
จริงนี่
จริง แล้ว มันก็ใช้เวลาหลายปีอะกว่าจะสอบผ่าน แล้วก็ ตอนเนี้ยเพื่อนก็เป็นครูอยู่ เป็นครูสอนสังคมอยู่ ชุมพร
ครูอ้าวแล้วเรียน ยังไม่จบเป็นครูได้ไง
เหมือนไปฝึกสอนนะคะ
เพื่อน อ๋อ
ใช่
แล้วตอนนี้ยั
ค่ะ
งสอนอยู่
ใช่ค่ะยังสอนอยู่
อ้าวแล้วคุณ ไม่ไปสอน
ไม่ ได้ไปค่ะ
อ้าวอยากเป็นครูแล้วไม่ไปสอนแล้วนี่จะได้เป็นกับเขาหรอครับ
ก็โรงเรียนคนละอย่างกันไงคะ
อ๋อ
คือแบบ ยังไงอะ คือโรงเรียนเยอะกว่าเขาอะ เขาเรียนน้อยกว่า
แล้วไงต่อ
ก็แค่เนี้ย ก็ต้องมาเรียนต่อ
นะ
ก็เรียนแค่ไม่กี่ตัว
แล้ว จบปีไหนครับเนี่ย
จบปีนี้แหละค่ะ
แล้วถ้าเกิด รุ่นน้องอยากจะเรียนตามจะให้คำแนะนำยังไงบ้างครับ
อยากจะเรียนสาขาเนี้ยค่ะ
สาขานี้
ก็ไม่ยากค่ะ ก็ สอบเข้า ถ้าเป็นราชภัฏอย่างเงี้ย
มองมอง <chuckles>
อ๋อ ถ้าเป็นราชภัฏอ่ะ มันก็ไม่อะไรมากมันแล้วแต่ ก็สมัครเข้าได้เลย
อ่ะ
ถ้าจะเรียนเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกฎหมายจะเยอะเราก็ศึกษาเรื่องกฎหมายพวกการเมืองการปกครองเยอะๆพวกประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีความรู้ทางด้านแบบ รอบตัวเยอะๆอะ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ ทุกอย่างที่เกี่ยวในโลกเนี้ย ต้องรู้ทุกอย่างต้องแบบ ขวนขวายอะไม่ใช่รู้ว่าอย่างเดียวรู้จักวิเคราะห์ สถานการณ์เป็นกลาง ไม่เข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วเราก็จะเรียนทางด้านนี้ได้ ด้านนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราตั้งใจ ค่ะ
เราถามเรื่องประสบการณ์ก่อนเรียนแล้วอยากรู้จักชื่อครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจริง ชื่อจริงหรือชื่อเล่นหรือชื่ออะไร
ก็แนะนำชื่อครับ
เอาแบบเป็นทางการนะ
อ่ะแบบเล่นๆก็ได้
เล่นๆชื่อเกษรินชื่อเล่นก็ยูริ ค่ะ
แล้วจะ แนะนำอะไรอีกไหมครับที่เข้ามาเป็นมาเรียนคณะเนี้ย
จริงๆเราก็ไม่ได้อยากเข้าหรอกค่ะ
อ่ะ
มันไม่รู้จะเข้าสาขาอะไรอะตอนแรก ก็เลยมาสาขานี้ เพราะว่ามหาลัยที่เข้าอะมันไม่มีสาขาที่ต้องการจะเรียน ตอนเข้ามามันไม่มียังไม่มีนิติศาสตร์ตอนแรกจะเข้านิติศาสตร์แล้วมันไม่มีนิติศาสตร์ก็เลยเข้า รปศนี่แทน เรียนกฎหมายก็เยอะพอสมควรแล้วมันสามารถไปได้หลายทางที่เราอยากจะเป็นได้ ก็เลยเข้ามา พอเรียนไปเรียนมามันก็ เรื่อยๆค่ะสนุกดี มี ให้ไปสัมภาษณ์อย่างนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายอะที่เราไม่เคยทำมาก่อน ก็สนุกดีเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะได้มาเรียนถึงจุดนี้แล้วเกือบจะจบเหมือนกันคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่จบ ว่าจะย้ายเอกแล้วไปเรียนเอกอื่นแต่มันพอมาถึงแล้วมันยุ่งวุ่นวายก็เลยเรียนต่อไป พออยู่ไปเรื่อยมันก็ คิดว่าโอเคน่าจะได้ ค่ะ
แล้วจะจบแล้วหรือยังครับเนี่ย
จะจบแล้วค่ะเทอมนี้เทอมสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรแล้วเรียนก็ไปเรียนวันเว้นวัน เนี้ยค่ะ มันไม่ได้มีเรียนทุกวันมันลงแค่ตัวเดียว
แล้ววันนี้ครับอย่างวันนี้ มาอะไร
วันนี้มาเที่ยวค่ะปลดปล่อยเครียดมากๆมาเดินดูต้นไม้มา เล่นกับพี่ที่ทำงานอยู่ที่นี่ เลยแบบถือโอกาสด้วยเข้าฟรีไม่เสียตังค์บรรยากาศก็ดี ชอบต้นไม้เยอะๆแบบเนี้ย บริสุทธิ์
มาบ่อยไหมครับมาสถานที่แบบนี้
ก็ ไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ บางทีก็เดือนหนึ่งมาที แรกๆก็2 อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พักหลังๆก็ไม่ค่อยได้มาแล้ว เพราะไม่ค่อยว่าง ดีกว่าไปเดินห้างเสียตังค์
แล้ว ส่วนมากไปเดินห้าง
ก็ไม่ค่อยไปอะค่ะ มันก็เหมือนเดิมอะไม่มีอะไร
ไป
ไม่มีต้นไม้ให้ดู อยู่อย่างเงี้ยสบายใจกว่ามองดูต้นไม้แล้วมันเขียวสบายตาดี
แล้ว มีความคิดยังไงครับกับ สถานที่แห่งนี้
รู้สึกดีค่ะเป็นธรรมชาติ สบาย ตาสบายใจ ไม่มีความวุ่นวายถ้าอยู่ข้างนอกมันก็มีแต่รถ ติดร้อนก็ร้อนวุ่นวายไปหมด อยู่อย่างเงี้ยสบายใจดี เย็นด้วยไม่ร้อน เหมือนกับอยู่ที่บ้านตัวเองที่ต่างจังหวัด
อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่โคราชค่ะ หลานยะโม
สาวยะโม หลานยะโมเนี่ย
ใช่
แล้วเรียนจบจะไป กลับบ้านหรือว่าจะทำงานต่อนะครับ
ก็จะลองทำงานที่นี่สักพักหนึ่งก่อนสักปีหนึ่งก็จะกลับ บ้าน ตอนแรกก็ว่าจะไปอยู่หนองคายกับน้า ไปดูแลสวนยางช่วยน้าทำบัญชีช่วยน้าที่หนองคาย จะดีกว่า ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ